สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาขับรถไปที่ลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูนะคะว่าเมื่อเราขับรถไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็จะจอดรถที่ลานจอดรถหรืออาคารจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิ เราจะต้องทำยังไงขับตามป้ายบอกทางว่ายังไงบ้างนะคะโดยวันนี้คุณรตีเริ่มต้นขับมาจากถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ แต่พอถึงทางแยกที่เขียนป้ายว่าสนามบินสุวรรณภูมิ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ขับตามถนนนี้ไปเรื่อยๆ เห็นอาคารสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราก็ดูป้ายไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะว่าอาคารจอดรถหรือลานจอดรถนะคะเราก็ขับตามป้ายนั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราจะไปเห็นอาคารสนามบิน แล้วก็เป็นอาคารจอดรถนะคะ ไปให้ถูกทางนะคะ ถ้าด้านซ้ายเนี่ยจะไปที่รับส่งผู้โดยสารหรือเข้าไปในตัวอาคารของสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ถ้าเราจะไปจอดรถเราก็ดูป้ายเลยค่ะ อาคารจอดรถช่องที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไล่ไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะเข้าในช่องที่ 3 ค่ะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ พอเลี้ยวเข้าไปเสร็จก็จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ เขาก็จะมาตรวจที่รถเรามีเอ็กซเรย์ทางด้านหน้าด้านหลังอะไรเขาก็ดูไปนะคะ แต่จุดแปลกใหม่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะขับรถเข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปหาที่จอดรถ ตรงนี้แหละค่ะ ตรงรับบัตรนี่แหละค่ะที่เขาทำใหม่นะคะ พอไปถึงตรงนี้ปุ๊บระบบเขาจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ โดยที่เราจะไม่ได้รับบัตรจากคนที่นั่งอยู่ในตู้ตรงนั้นนะคะ ซึ่งสมัยก่อนถ้าใครขับรถไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วไปที่อาคารจอดรถเนี่ย เราจะจอดรถแล้วก็รับบัตรจากพนักงานที่อยู่ในตู้ตรงช่องรับบัตรนั้น แต่ปัจจุบันนี้ระบบเขาเปลี่ยนค่ะ คือให้รับเองเลยจากเครื่อง แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่มีเสียงตามสายมาบอกนะคะ แต่ช่วงนี้คงเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ ก็เลยต้องมีพนักงานคอยกำกับอยู่ตรงนั้น พอเราขับเข้าไปนะคะ ก่อน ที่จะรับบัตรเนี่ย เขาก็จะบอกเราว่าให้วางมือตรงจุดไหน พอเราวางมือตรงหน้าจอหรือตามจุดที่เสียงตามสายบอกเรามานะคะ ว่าให้วางมือตรงที่ใด คล้ายๆกับเขาจะสแกนลายมือเรานะคะ หลังจากนั้นบัตรก็จะเด้งออกมาค่ะ พอบัตรเด้งออกมาเรารับบัตรแล้ว สัญญาณไฟเขียวก็จะขึ้น แล้วไม้กั้นอยู่ตรงนั้นก็จะเปิดขึ้น ให้เราขับรถผ่านเข้าไปด้านในได้ หลังจากนั้นเราก็ขับรถเข้าไปเลยค่ะ หาที่จอดได้ตามสบายใจ แต่ขอบอกได้เลยนะคะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่จอดรถในสนามบินสุวรรณภูมิ หรือในอาคารจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยสุดแสนจะหายาก เขาจะเต็มตลอดเวลานะคะ บางครั้งเราก็ต้องจอดซ้อนคัน การจอดซ้อนคันในที่นี้ก็คือเราจอดอยู่ล็อกนี่ค่ะ แถวที่ด้านหน้าที่เขาจอดในที่จอดแล้วนะคะ แล้วเขามีตรงที่ให้เราจอดได้เหมือนตรงนี้นะคะ ก็จอดเลยค่ะ แต่การจอดแบบนี้คือเราต้องปลดล็อกเบรกมือ คือไม่ต้องใส่เบรกมือไว้ เผื่อว่าคนข้างในเขาอยากออกมาเขาจะเข็นรถพวกเราให้เคลื่อนออกจาก ที่ขวางทางเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการปลดเบรกมือหรือล็อกมือเนี่ยคนขับทราบดี รถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแตกต่างกันไปค่ะ พอจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็หาทางเดินเข้าไปภายในตัวอาคารผู้โดยสารเลยค่ะสำหรับคุณรตีในวันนี้คือจะไปที่อาคารผู้โดยสารขาเข้า จะไปรับผู้โดยสารจะไปรับแขกนะคะ ก็หาทางเดินเข้าไปเลยค่ะ พอเราเดินออกมาจากอาคารจอดรถ และจะเข้าไปยังอาคารผู้โดยสาร จุดเชื่อมต่อกันนี่แหละค่ะ จะมีลิฟต์และมีบันได ให้สังเกตว่าตรงจุดที่อยู่ข้างๆกับลิฟต์ค่ะ จะเป็นตู้คล้ายๆตู้ ATM ตู้นี้แหละค่ะ เป็นตู้ที่เราต้องชำระค่าจอดรถนะคะ คือหลังจากที่เราทำภารกิจภายในอาคารผู้โดยสารเสร็จสรรพเรียบร้อย เราจะเดินทางกลับบ้าน เราก็ต้องเอาบัตรจอดรถเนี่ยมาสอดเข้าไปในตู้ที่ชำระเงินค่าจอดรถนี้นะคะ ก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกแล้วก็ชำระเงิน หลังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านได้นะคะ และตอนที่เราขับรถออกจากลานจอดรถหรืออาคารจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็คือเราขับรถออกไปเลยค่ะ แล้วก็ไปยื่นบัตรให้พนักงานที่อยู่ตู้ตรงทางออก แล้วก็คำนวณค่าจอดรถให้เรา แล้วก็เราก็ชำระเงินสดที่ตรงนั้นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เราก่อนจะออกไปนะคะ ต้องไปชำระเงินที่ตู้ชำระเงินค่าจอดรถ ซึ่งเขาจะเป็นตู้อัตโนมัติ เราชำระเงินตรงนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถออกไป โดยไม่ต้องผ่านพนักงานใดๆอีก ไม่ต้องผ่านไม้กั้นใดๆอีกค่ะ